สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟煮餸俾大家睇。今日嚟煮呢個誒豉油雞髀嘅嚇，วันนี้จะมาทำซีอิ๊วไก่ให้ดูจะซีอิ๊วน่องไก่นะคะ แล้วส่วนผสมเราก็จะมีไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไก่ก่อนสะโพกไก่นะคะ นี่คือสะโพกไก่ 呢個雞髀四隻雞髀㗎嚇。咁啊材料有薑兩片薑㗎嚇，仲有啲蔥。มีขิงสองแว่นแล้วก็มีต้นหอมนะคะ เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆอื่นๆเดี๋ยวเรามาดูกันตอนทำเลยจ้ะ咁啊，其他材料先啊，先睇㗎嚇，好啦，整啦，เรามาทำกันเลยจ้ะเราก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็我就會落啲冰糖落去啊。冰糖落少少冰糖落去睇夠唔夠甜，應該夠啦，應該係落少少糖落去，好啦。咁啊，爆啲薑先，ใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ โอเค 落兩片薑落去，ใส่ขิงเข้าไปก่อนจ้ะผัดขิงให้หอมให้เหลืองกดอ่ะให้เหลืองเลยจ้ะ 爆啲薑有啲香味，同埋有啲少少黃黃地啊。ผัดให้มัน โอ้ย เอาผิดนะใช้ตะหลิวผิดจ้ะ <laughs> 好啦，爆香啲薑。ผัดขิงให้หอมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ก็มายัดจันสิ้นตีหลอกเกต้าทีเมลิวอ่ะเราช่ำโตกันละอ่า我就會熄火先啊，我驚彈，熄火先，放啲水落去。
好啦，就放啲水落去，跟住落啲老抽落去啦，ใส่ซอสอ่าใส่ซีอิ๊วดำเข้าไปจ้ะซีอิ๊วดำเข้าไปนะคะ落啲老抽落去，跟住落啲生抽落去，ใส่ซีอิ๊วเข้าไปจ้ะโอเคทีนี้ก็ใส่น้ำตาลก้อนเข้าไปจ้ะ咁落啲冰糖落去啦。สงสัยน้ำตาลไม่พอเดี๋ยวไปเอาน้ำตาลเพิ่มจ้ะที่เป็นเป็น糖可能就唔夠，再落多少少。呢個豉油雞咧，少少甜甜地㗎啊。我覺得係冰糖係唔足夠㗎，我想佢甜甜地，有啲甜味。啊，差唔多㗎啦，好啦，ใส่แค่นี้จ้ะจากนั้นใส่ต้นหอมเข้าไปจ้ะ落啲蔥落去啦。รอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนจ้ะ等嗰啲誒啲汁咧熱咗先。เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้ะตั้งตัวให้ขวัญสิ開始滾啦เริ่มเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใส่ไก่เข้าไปจ้ะ落啲雞落去啦，向嗰啲皮落咗先，ใส่ด้านหนังก่อนนะคะ向個皮落咗先啊。一陣再反轉佢喎，唔好太耐喎。เราจะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเราก็จะกลับด้านนะคะ เราจะไม่ไม่ต้มนานนะคะ คือว่าเราต้องคอยกลับด้านเขาไว้นะคะ อย่าต้มแช่ไว้นานจ้ะ ทีนี้เราจะใส่เหล้าจีนเข้าไป跟住落啲酒落去啦，落啲酒落去。
เดี๋ยวเรามาดูด้านหนังกันก่อนค่ะ ทีนี้ก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ 咁啊，再反轉另外嗰啲肉啦吓，กลับอีกด้านหนึ่งจ้ะ好啦，由得佢煮住先，煮誒幾分鐘，咁就反轉，幾分幾幾分鐘就反轉。เราอ่าเราจะตุ๋นประมาณไม่กี่นาทีแล้วก็จะพลิก ไม่กี่นาทีแล้วก็จะพลิก ประมาณสักสามสี่นาทีแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ好啦，轉頭見เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาจ้าเรามาพลิกอีกด้านหนึ่ง反轉หนึ่งหน่อย一邊啦กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ต้มประมาณสามสี่นาทีก็กลับอีกด้านหนึ่งจ้ะ煮三四分鐘再反轉，啊三四分鐘再反轉啊！好啦，三四分鐘再反轉佢啊！เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า好啦，再反轉啦，大家可以試醬汁㗎。เราจะมาชิมเราเราชิมอ่าอ่า เราชิมซอสได้นะคะ เราชิมได้นะคะ เดี๋ยวจะมาชิมจ้ะ สวยงามมากเลยจ้า สีสันสวยงามมากเลยจ้ะ啲顏色好靚啊，大家啊！而家仲未上色啊！ตอนนี้อ่า สีสันก็ยังไม่ชัดเจนนะ ต้องรอให้มันออกน้ำมันออกเหนียวเหนียวก่อนนะคะ รอให้มันสุกแล้วก็น้ำเนี่ยมันจะออกเหนียวเหนียวนิดนึง แล้วทีนี้สีสันก็จะยิ่งสวยเลยจ้ะ ทีนี้เรามาชิมน้ำก่อนนะคะ ก็มาซีที่เจิงจับสิ อืม โอเค อ่า ซอสอร่อยจ้ะ ทีนี้เราก็หรี่ไฟลงหน่อยนะคะ ใส่ที่ฝอสินะ咁啊，一陣等到三四分鐘再反轉，再反轉嘅大家啊，啦，เดี๋ยวแล้วก็สามสี่นาทีก็พลิกไปพลิกมาพลิกจนกว่าทำอย่างนี้นะคะ จนกว่าไก่จะสุกจ้า好啦，再反轉佢吓，มาพลิกอีกด้านหนึ่งจ้ะ再反轉，再反轉嘅，โอเค等多四分鐘再反轉，อีกสี่นาทีก็พลิกอีกด้านหนึ่งจ้ะมาจ้าเรามาดูว่าไก่สุกหรือยังนะคะ ไก่ไก่เริ่มจะสุกแล้วนะคะ啲雞開始熟咗噶啦，都仲未得噶吓，仲要淋少少。
พลิกอีกด้านหนึ่งจ้ะ 再反轉另外一邊。哇，好靚啊！สวยงามมากเลยจ้ะ น้ำนี่ก็จะไม่เยอะ ไม่เยอะ น้ำเนี่ยซีอิ๊วทำซีอิ๊วไก่เนี่ยน้ำจะน้อยนะคะ น้ำไม่เยอะนะคะ น้ำซอส น้ำซีอิ๊วเนี่ยจะทำให้น้อยๆนะคะ ไม่ไม่เยอะนะคะ ถ้าถ้าทำไก่เป็นตัวเนี่ย คือแบบว่าต้องคอยพลิกห้านาทีต้องคอยพลิกอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าทำไก่ทั้งตัวนี้แบบว่า ไม่อยากยุ่งยากอะไรนะ ก็เลยซื้อแบบน่องไก่มาจ้ะ เพราะว่าที่บ้านไม่กินอกไก่นะคะ 咁啊，如果成隻雞就誒難煮啲㗎嚇，因為要煮啊少啲少啲汁，同埋咧五分鐘要反轉，五分鐘要反轉成隻雞啊。咁我買啲雞髀咧比較方便啲，因為屋企人唔食啊雞胸肉嘅嚇，就係食雞髀嘅啫。啊，ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้ะจะได้ที่แล้วจ้ะ差唔多噶啦嚇，等多一陣先啦，仲未仲未夠腍嘅，仲要腍誒啲啲咁多啦，開始熟咗噶啦。มาจ้าเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะ เราจะไม่ทำให้มันเปื่อยนะคะ เราอ้อสุกสุก咗噶，เราทำให้มันพอดีสุกนะคะ ไม่ทำให้เปื่อยนะคะ โอเคสุก咗啦，大家腍咗啦。โอเค開始熄火啦。嗱，咁啊由得佢喺度啦，今晚我煮今晚食噶吓，咁啊我要要誒潷上嚟，咁啊我要我個方法咧就要誒入去焗爐焗一焗，焗熱佢啊！焗熱之後咧，我就斬咗一嚿嚿，跟住啊再誒剩翻啲醬汁，我就整啲誒誒整啲醬汁啊淋落去雞嗰度嘅吓。啊，ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะจะทำไว้สำหรับกินเย็นนี้นะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่ตักขึ้นมาจ้ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งรอให้ตอนถึงตอนเย็นก่อนจะตักขึ้นมา และทีนี้จะเอาเข้าตู้อบอบสักพักหนึ่ง焗大概五分鐘左左右啦吓。อ่าเราก็จะเอาเข้าเตาอบอบประมาณห้านาที ทีนี้เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ จะสับเป็นชิ้นๆใส่จาน แล้วทีนี้เราทำน้ำน้ำน้ำซีอิ๊วเนี่ยน้ำซอสเนี่ย เราทำซีอิ๊วทีนี้เราก็ราดลงไปจะเวลากินแล้วถึงจะราดราดน้ำซอสนะคะ ก็มา食之前先淋啲汁落去啊！好啦，而家就搞掂噶啦，大家。好啦，好靚啊，大家顏色好靚啊！เดี๋ยวตักให้ดูนะคะนี่ค่ะ สวยงามไหมคะ สวยงามมากเลยจ้า สีสันกำลังน่ากินนะคะ โอเคนะคะ啲顏色好靚啊，大家。好啦，咁啊由得佢先。好啦，ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า 再見大家，บ๊ายบาย。